เปิดเส้นทางน้องนีน่าสู่นักแสดง500ล้าน แม่เคลียร์คนเมาส์บังคับเด็กทำงาน สาวน้อยมหัศจรรย์ นีน่าณัฐฐา ที่ได้รับฉายา เบลล่าสอง แสดงประกบพระเอกสุดฮอตมาแล้วหลายคน วันนี้ได้ควงคุณแม่มาขอเปิดจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการบันเทิง ตั้งแต่อายุเพียง 5 เดือน พร้อมเคลียร์คำครหาคนเมาส์บังคับลูกทำงานหาเงินผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ช่องวัน 31 นีน่าตอนนี้เป็นนักแสดงมหัศจรรย์รุ่นใหม่ก็ว่าได้ ล่าสุดเล่นกับณเดชน์เรื่องธี่หยด แต่500 ล้านแล้วรู้สึกยังไง นีน่า รู้สึกดีใจค่ะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะถึงขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่า 39 ล้านโห 500 ล้าน เล่นกับพี่ณเดชน์เป็นไงบ้าง นีน่า ตอนแรกหนูขี้อายค่ะ หล่อมากกบ พอเห็นเขาก็อุ้ยเล่นกับซูเปอร์สตาร์จะได้ไหมเนี่ย ตื่นเต้นมาก แต่พอได้เล่นกับพี่เขาจริงๆ รู้สึกว่าเข้ากันได้อยู่ค่ะ เจอวันแรก นีน่า เขาแกล้งอยู่ค่ะ สมมุติหนูนั่งอ่านบทอยู่เฉยๆคนเดียวหรือกินข้าวก็เดินมาบอกว่าขอโทษนะ แล้วตดใส่ค่ะ บางครั้งก็เรอใส่ค่ะ เขาสอนอะไรเราไหม นีน่า มีฉากหนึ่งที่ยากมากๆ หนูเล่นไม่ได้เลย หนูก็จะเอายังไงดี ลองไปปรึกษาพี่แบร์ดู เพราะเขาคือซูเปอร์สตาร์พี่เขาก็ให้คำแนะนำมาดี เขาบอกว่าลองตั้งสติดีๆก่อนแล้วลองเข้าถึงบทจริงๆ เราก็ทำได้ค่ะ เห็นความเก่งของลูกตั้งแต่เกิดไหม แพรพร ไม่ค่ะ น่าจะ 3-4 เดือน นีน่าเข้าวงการเล่นโฆษณาตั้งแต่ 4 เดือนจุดเริ่มต้นยังไง แพรพร เพื่อนชวนไปแคสโฆษณามามี่โปโกะค่ะ ก็เลยลองไปดูนางก็ทำได้เขาโยนลูกบอลนางก็คลานไปเอาได้ เขาบอกให้ไปตรงนั้นตรงนี้นางก็ทำได้ทุกอย่างตามคำสั่ง กว่าจะมีสาวน้อยมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นมาในวงการบันเทิง คุณแม่บอกว่าตอนแรกเกือบจะไม่มีน้องแล้ว แพรพร พยายามเยอะมาก ตั้งแต่แต่งงาน 4-5 ปี พยายามมีลูกมาตลอดธรรมชาติไม่ได้ก็ไปลองวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ติดรอบที่ 20 ถึงติดค่ะ ลงทุนกับการจ่ายค่าหมอไปเท่าไหร่ แพรพร น่าจะล้านกว่าๆตอนนั้นอยากได้ลูกมากตอนนั้นคิดว่าครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่ไหวแล้วแต่ก็ไปมูก่อน 20 ก็ไปมูทุกที่สุดท้ายก็ได้น้องมา อยากได้ลูกสาวหรือลูกชาย แพรพร ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เรารับหมด ทำไมครั้งที่ 20 ถึงแตกต่างกว่า 19 ครั้งที่ผ่านมา แพรพร เราไปวัดแห่งหนึ่งที่อุดรธานีค่ะ ไปขอแล้วพระอาจารย์ท่านบอกว่าครั้งนี้ได้แน่นอน น่าจะเป็นผู้หญิงมาพร้อมรูปและทรัพย์ตอนนั้นก็ไม่ได้หวังค่ะ ก็กลับมาที่กรุงเทพมหานคร ถึงเวลาไปใส่ตัวอ่อนแต่เราก็ไม่รู้ว่าตัวอ่อนผู้หญิงหรือผู้ชาย ใส่ตัวอ่อนเราก็ต้องพักผ่อน พอเราต้องไปตรวจว่ารู้เพศแล้วนะ หมอบอกว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็คิดว่าท่านสุดยอดเป๊ะเลยค่ะ เราก็น้ำตาไหลร้องไห้กันทั้งคู่ กลับไปหาพระอาจารย์ไหม แพรพร ไปตลอดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ คุณพ่อเป็นคนอังกฤษเขาเชื่อทางนี้ไหม แพรพร เขาก็เชื่อทางนี้นะคะ ก่อนมาทำครั้งสุดท้ายคุณพ่อไปนั่งสวดบอใบไม้ทอทหาร108กับเราที่วัด ตั้งแต่ทุ่มจนถึง4 ทุ่มสวดทุกวันพระเขาเชื่อเรื่องนี้ด้วย คุณพ่อคุณแม่เล่าให้นีน่าฟังไหม กว่าจะได้เรามันยากมากเลย นีน่า น่าจะเคยเล่าให้ฟังแต่ลืมไปหมดแล้วค่ะ แม่เล่าให้ฟังว่าไปขอที่นั่นนะ พอหนูไปวัดนั้นทีไร พระอาจารย์ก็จะเรียกหนูว่าลูกสาวค่ะ โฆษณาแรกตอน4 เดือนตอนนั้นลูกยังเบบีอยู่เลย ใครแนะนำให้เอาลูกไปแคส แพรพร เพื่อนสนิทแม่ที่คอนโดค่ะ เขาน่าจะเห็นว่าน้องอวบและน่ารักมั้งคะ ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง เพราะครั้งแรกค่ะ ซึ่งครั้งแรกก็ได้เลย ถ้าที่ไหนเปิดแคสติ้งแล้วมีน้องนีน่าไปคนอื่นกลับบ้านหมดจริงไหม แพรพร จริงค่ะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน พอไปถึงเขาก็จะพูดว่านีน่ามาเหรอกลับกันดีกว่าถ้านีน่ามา เราไม่ได้แล้ว สิ่งแรกที่จำได้ตอนกี่ขวบ นีน่า 3 ขวบค่ะ ถ่ายละครเรื่องแรกตอนนั้นก็ดีใจเพราะหนูชอบแสดงอยู่แล้ว แล้วรู้ว่าตัวเองดังขึ้นนิดนึงก็ดีใจค่ะ ตอนนั้นเยอะสุดโฆษณากี่ตัว แพรพร น่าจะ 12-13 ตัวได้ค่ะ ถ้ารวมมาถึงตอนนี้ว่ากี่ตัวจำไม่ได้ค่ะ หัวเราะ นีน่ามีความสุขกับการถ่ายละครโฆษณาแต่เริ่มงอแงตอนไหน แพรพร ประมาณ2 ขวบเริ่มงอแงกลัวกล้องกลัวไฟไม่กล้าเข้าใกล้แม่ก็ให้เขาหยุด จนถามเขาว่าจะถ่ายรูปไหมจนเขาบอกว่าถ่ายถึงกลับมาถ่ายตอนนั้นใครถือกล้องเขาจะไม่เล่นเลย เขาจะเดินหนีร้องไห้ไม่เอากรีดกรีดค่ะทำไมอยู่ๆกลับมา แพรพร ไม่รู้เหมือนกัน ตอนโฆษณาเป็นสิบสิบตัวเงินมหาศาลพอน้องบอกว่าไม่เอาแล้ว แพรพร แม่ไม่ใส่ใจเรื่องเงินค่ะ ทุกวันนี้ถามเขาถ้าเขาเต็มใจที่จะเล่นเต็มใจที่จะรับงานก็โอเค แต่ถ้าวันไหนเขาบอกว่าไม่เราก็พร้อมที่จะหยุดนะตอนนี้และอนาคตด้วยค่ะ นีน่าอยากหยุดไหม นีน่าไม่อยากค่ะตอนเขาชวนไปแคสธี่หยดคุณแม่บอกลูกยังไง แพรพรไปลองดูแค่ลองดูเพราะทุกคนเป็นคนไทยหมดเลยหมวยหมดเลยที่ได้นางเป็นฝรั่งอยู่คนเดียว หนังเรื่องแรกเลยไหม นีน่าเรื่องที่สองค่ะเรื่องธี่หยดพอหนูไปแคสหนูก็ทำตัวไม่ให้ดูฝรั่งหัวเราะ หนูก็แคสปกติของหนูไปตอนแรกหนูคิดว่าไม่ได้หรอกฝรั่งขนาดนี้ตอนที่รู้ว่าได้หนูอ้าปากเลยค่ะ แพรพรตอนนั้นอยู่อังกฤษเราไม่คิดว่าเราจะได้เพราะคนอื่นดูไทยแต่เขาดูเป็นฝรั่งผมก็สีนี้ ธี่หยดเป็นหนังผีแล้วกลัวผีไหม นีน่ากลัวมากค่ะประทับใจที่สุดคือพี่ณเดชน์นีน่าหล่อน่ารักค่ะอยากบอกอะไรพี่แบร์นีน่าคิดถึงพี่แบร์นะคะพี่แบร์ติดดินยังไง นีน่าถ้ากินข้าวในกองจะไม่แยกค่ะจะกินด้วยเป็นแบบบ้านๆค่ะ เป็นธรรมชาติค่ะเจอพี่นิชคุณเรื่องอะไร นีน่าภาพวาดค่ะพี่นิชคุณเล่นเป็นคุณอาของหนู ไปแคสได้ไงแพรพรน้องเพิ่ง3 ขวบครึ่งเป็นหนังผีที่เวลาแคสเขาให้เอาเชือกมาผูกคอแม่จะดึงเขาออกแล้ว ไม่เอาไม่เล่นเราไม่อยากให้เล่นเราดูว่าบทมันหนักไปไม่น่าจะเล่นได้ไม่น่าจะสื่อออกมาได้ ก็บอกว่าไม่เอาดีกว่าเขาก็บอกว่าลองหน่อยแม่ก็เลยลองเข้าไปนางก็เล่นได้แม่น้ำตาไหลเลย แคสยังไง นีน่าจำได้แค่ตอนถ่ายที่ผูกเชือกค่ะตอนนั้นหนูอยู่ในตู้หนูกลัวความมืดมาก มีตุ๊กตาของเราอยู่ในนั้นต้องมีไฟฉายติดตัวค่ะ เล่นกับพี่นิดคุณเขาเป็นซุปตาระดับโลกรู้สึกยังไง นีน่าหนูไม่อายเลยพี่นิชคุณเลยค่ะแต่หนูอายผู้จัดการพี่นิดคุณค่ะหน้าเขาหล่อมากเลย ผู้จัดการนิดคุณกับพี่แบร์นีน่าต้องพี่แบร์เพราะพี่แบร์ดูอยู่พี่มิกทองระยาก็เป็นอีกคนที่เราได้เล่นด้วย นีน่าพี่มิกน่ารักมากเลยค่ะเวลาว่างก็ชวนกันเล่นติ๊กต็อกค่ะ นีน่าไปเล่นละครกับหนิงปณิตาได้ยังไง แพรพรน่าจะพี่นีโน่ค่ะเห็นนีน่าในโฆษณาเดตตอก็เลยให้ทีมงานตามนีน่าไปแคส ตอนนั้นยังไม่เคยเจอคุณหนิงค่ะเจอคุณหนิงก็น่ารักมากเป็นกันเอง นีน่าน่ารักมากใจดีมากๆเลยค่ะแพรพรเป็นละครเรื่องแรกของนีน่าค่ะนีน่าเวลาอ่านบทแม่บอกให้ทำความเข้าใจให้มากที่สุด แต่ถ้าละครที่ยากที่สุดของหนูน่าจะเป็นละครตอน3 ขวบเพราะตอนนั้นเล่นเป็นแฝดค่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่ง ถ้าเป็นผู้ชายก็ acting ง่ายมากๆค่ะเพราะหนูเป็นคนห้าวค่ะไปเรียน acting ไหมนีน่าไม่เคยเรียนค่ะน้องเล่นได้ยังไงแม่สอนอะไร แพรพรไม่ได้สอนอะไรเลยทำเองทุกอย่างช่วยต่อบทบ้างแต่ไม่มากเท่าไหร่ แต่บอกเขาว่าต้องทำอารมณ์ยังไงต้องคิดยังไงแล้วเขาก็ไปต่อเอง ความสามารถในการ acting ได้จากใคร แพรพรน่าจะฝั่งพ่อมากกว่าเหมือนจะ acting ดีที่สุดพ่อขี้เล่นค่ะ นีน่า daddy เคยเล่นหนังค่ะเคยเล่นสมัยก่อนตอนอยู่ลอนดอน แพรพรเหรอแม่ไม่เห็นรู้เลยนีน่าพ่อเล่าให้หนูฟังการแสดงก็ได้ร้องเพลงก็ได้ภาษาก็ได้แต่มีดราม่าน้องแค่9 ขวบ ทำงานหาเงินให้ครอบครัวได้แล้วก็มีกระแสตีคุณแม่ว่าบังคับน้องทำงานหรือเปล่า แพรพรไม่ได้บังคับค่ะนีน่าไม่ได้บังคับค่ะหนูอยากทำเองแพรพรคนชอบเราก็มีคนเกลียดเราก็เยอะเขาก็คงคิดว่าเราบังคับลูกไหมเรื่องนี้ก็ให้ลูกเล่น เรื่องนี้ก็ให้ลูกรับทุกอย่างโฆษณาก็จะรับอีกแล้วแต่เราถามลูกก่อนว่าอยากเล่นไหมอยากรับไหม ถ้าเขาบอกว่าไม่เราก็ไม่รับอยู่แล้วค่ะแต่คนอื่นไม่เข้าใจกับเรา คุยยังไงตอนรับงานแพรพรให้เขาดูบทก่อนเล่นวันไหนบ้างรับไหมนางก็บอกว่ารับ แล้วเราถามเขาว่าระหว่างเรียนกับทำงานถ้าหนูเหนื่อยจะเลือกอันไหนเขาบอกว่าขอหยุดเรียนก่อนได้ไหม นีน่ารู้สึกภูมิใจที่หาเงินได้เพราะได้ช่วยทุกคนในครอบครัว ภูมิใจในตัวเองที่ได้ขนาดนี้แล้วเอามาช่วยครอบครัวดีกว่าค่ะนีน่าตัดสินใจเองว่าจะรับหรือไม่รับคุณแม่ไม่ได้บังคับ นีน่าไม่ได้บังคับเลยค่ะล่าสุดนีน่าเพิ่งรำบวงสรวงองค์พญาศรีสัตนาคราชที่นครพนมทำไมถึงได้ไป แพรพรแม่บนไว้ค่ะพอดีรู้ข่าวว่าได้หนังถ่ายหนังใกล้จะเสร็จแล้วแหละ แต่พอดีมีโอกาสได้ไปไหว้พระธาตุพนมก็เลยแวะไปบนน้องเขาไปด้วยแต่น้องหลับแม่เลยลงไปคนเดียว ไปแล้วรู้สึกว่าไปนั่งปุ๊บน้ำตามาจากไหนไม่รู้ร้องไม่หยุดมีคนแก่ๆคนหนึ่งเดินมาถามว่าจะพาใครมาไหว้ปู่หรือเปล่าต้องเอาเขาลงมานะถ้าไม่เอาลงมาก็จะไม่หยุด เราเลยต้องวิ่งไปอุ้มลูกมาพอไหว้เสร็จแม่หยุดร้องไห้ตอนนั้นตกใจว่าทำไมเขาถึงรู้ เขาบอกว่าท่านมาสีเขียวมาเลยนะก็เลยเป็นที่มาที่ไปใส่ชุดสีเขียว ตอนนั้นบนว่าอะไร แพรพร ให้หนัง300ล้านค่ะ พอทะลุ300ล้านน้องก็เลยต้องไปแก้บนค่ะ ตอนนั้นแม่ก็คิดว่าท่านมานะคะ เหมือนท่านมาหาเราเป็นท้องฟ้าเหมือนองค์ท่านสีทองค่ะ